วันนี้เราก็จะมาแชร์การโหลดรูปทีเดียวหลาย ๆ รูปจาก Google Drive นะคะ ตอนแรกนะคะให้ไปที่ Safari นะคะ จากนั้นให้ไปที่จุด 9 จุดตรงด้านบนขวานะคะของตัวเว็บไซต์เนาะ กดเข้าไปแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมานะคะ ไปตรง Drive นะคะ ทีนี้ก็จะเข้าไปที่ Drive ของเรานะคะ โดยที่ว่าเราต้องใช้เมลที่มีอัลบั้มรูปนั้นอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ไปที่อัลบั้มที่อยากจะโหลดค่ะกดลูกศรด้านบนนะคะ จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ก็กดที่ดาวน์โหลดได้เลยเนาะ แล้วก็สักพักนะคะจะมีแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ให้น้องเขาบีบอัดรูปภาพของเราเนี่ยเป็นไฟล์ซิปนะคะ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยจะมีแจ้งเตือนขึ้นเข้ามาให้ดาวน์โหลดนะคะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นนะคะก็ไปที่ตัวดาวน์โหลดด้านบนนะคะ ก็จะขึ้นว่าเนี่ยกำลังดาวน์โหลดอยู่นะ ก็รอให้น้องเขาดาวน์โหลดเสร็จนะคะ แล้วก็จะกดไปที่ไฟล์กัน ถ้าเกิดว่ารูปเราเยอะหรือว่าเน็ตเราช้าด้วยนะคะ ก็บางทีมันก็ error ได้นะคะ ต้องดูดีๆด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะก็กดไปที่ไฟล์ได้เลย จะเข้ามาที่ตัวไฟล์นะคะ โดยไฟล์เนี่ยจะเป็นไฟล์ zip นะคะ ให้เราแตะที่ไฟล์ zip หนึ่งครั้งนะคะ จะรอให้มันโหลดก่อนก็ได้หรือว่ากดได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็นอัลบั้มที่เราโหลดมานะคะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้รูปมาหลาย ๆ รูปโดยไม่ต้องกดโหลดทีละรูปจากแอป Google Drive แล้วนะคะ วิธีการเอาไปในแกลเลอรี่ก็คือแค่เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดแชร์ จากนั้นก็กดบันทึกนะคะ ทีนี้รูปภาพที่เราโหลดมาก็จะมาอยู่ในแกลเลอรี่แล้วนะคะ แค่นี้นะคะเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งโหลดรูปทีละรูปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เขาด้วยนะ